สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง โฟเคอร์เทรด อยู่กับผมฟุกเช่นเคย ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox ใน map TPS Street Soccer นะครับผมก็เป็นเกมแนวกีฬาฟุตบอลนะครับ เอา ยังไม่ทันได้เข้าไปเล่นเลย <laughs> มีการยิงประตูกันเกิดขึ้นนะครับ เออเราอยู่ทีมไหนดีอะสสีแดงแล้วกันไปช่วยเขาหน่อย วิธีการเล่นนี่ครับก็นี่เลยครับตามนี้นะวิคลิกซ้ายเหมือนกันชูตอ๋อปล่อยปล่อยเพื่อชูตโอเคเข้าใจละ เออเราไม่ต้องทำอะไรเลยแม่ง <laughs> กด X slide กด V View Lock View Lock คืออะไรวะอ๋อน่าจะโฟกัสตรงฟุตบอลไม่เห็นมีอะไรเลย กด C ground shoot เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เย่เย่ไปไปวิ่ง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 ไปวิ่งไป วิ่งไป วิ่งไป อย่าเบียดกันอย่าเบียดกัน เฮ้ย เออไป <laughs> คิวกับ E จะเป็นการอะไรอะเดี๋ยวอ๋อวางระเบิด <laughs> แบบนี้มีด้วยเหรอวะ ยิง เออเฮ้ย สวยเฮ้ย ยิงอุ้ย โอ้ยคือมันยิงเตะบอลลำบากจริงๆยังไงช็อตนี้ ยิงแม่ง <laughs> ยิงไม่ถึง เตะเออเฮ้ยเฮ้ยมันเลยไปเลยเลย เราน่าจะรอดักไว้น่าน่าจะรอดักไว้ เตะนะเออเยี่ยมยิง ยิงเออ เรียบร้อยครับโอ้โหสามประตูต่อหนึ่ง เอาเรื่องจัดเลยนะ มีใช้ item ด้วยนะครับตรงด้านขวานะจะมี T Y G H นะครับ อืมโอเค นี่เตะไปก่อนเลย อืมเอา เออ เฮ้ยเข้าอีก ไม่ <laughs> เข้าอีก ไม่เข้า ไม่เข้า อืม เอ้ยมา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  เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไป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  แม่งทั้งสนามเล่นกันอยู่ทีมละสองคนโอ้ เมื่อเมื่อเมื่อ อย่าอย่าให้อย่าให้มันเตะเข้า โอเคไปเลยพวกยาวโอเคหมดเวลาก่อนนะครับ ทีมเราชนะ เย้มีท่าดีใจด้วยนะ เย้ <laughs> เลือกได้สามท่านะครับผมเหมือนมันล็อกอ๋อคือท่าที่เหลือคือเราต้องเติม Robux นะครับผมเก้าสิบเก้า Robux ส่วน item อ่ะอ๋อใช้อ๋อกดใช้ได้เลยปุ่ม <laughs> ไปฆ่าเพื่อนร่วมทีมเฉยเลย <laughs> เดี๋ยว มามาเอ้ย เอ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย กูจะเตะออกจะใส่ออก เตะยากจัดเลยอ่ะ ยังไงเอ้ย เตะไม่ไป เตะไม่ไป เอ้ยโอเคสุดยอดมากเพื่อนเอ้ย เคลียร์ก่อน ต้องต้องเคลียร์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  เอ้ยโอ้ยไม่เข้า เตะครึ่งสนามไม่เข้า เงืดกับตัวเอง โอ้ มันต้องเตะแรงแน่เลย เฮ้ย นี่ ต้องซ้ำอีกดอก ซ้ำ เย่ เย่ นี่เลยอ๋อ เข้าเต็มเต็มเย็บเป็นไงสวยเปล่าเพื่อนยิงสวยไหม นี่เอา แม่งแรงกูทำไมมีแค่นี้ เฮ้ยยิงเข้าโอ้โห สองประตูต่อหนึ่งแล้วโอ้โหสุดยอดมากเลย โอ้ เออ โอเค จะเตะท่าแซดบ้างวะ เออ เฮ้ยได้ได้เข้าชัวร์เรียบร้อย <laughs> โอ้โหได้โพโน คือมันมี cooldown ด้วยนะเออ skill Z อะมี cooldown ด้วยครับ คือเราต้องใช้คุ้มนะมันอย่างเมื่อกี้นี้ก็คือใช้คุ้มเลย นี่ ฝั่งน้ำเงินเหลืออยู่คนเดียวแล้วนะครับแหมจริงไงยังไงเขาจะโดนแกงหรือไม่ นิดน้อยโหเขาไม่กันประตูครับ <laughs> อะไรเนี่ยคือออกไปกันทำไมอ่ะไม่สนุกเลยอ่ะอืม เอาดิเอาดิ เรียบร้อย <laughs> ห้าประตูต่อหนึ่งโอ้ ยำเละบอกเลยยำเละ เขามีเพื่อนแล้วเขามีเพื่อนแล้ว ยิง เตะอีกเออนั่นเลยสวยเรียบร้อยหกประตูต่อหนึ่งโอ้โห สุดยอดสุดยอดโอ้ มาช้า เตะเอา โอ้โหเขามีกำแพงด้วยวะ เตะออกก่อนเคลียร์ออกก่อนเอาเตะไม่ไป โอ้โหมีการกำแพงกั้นด้วย ฟุตบอลอะไรวะเนี่ยโอ้โห เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เออโอ้โห ผู้รักษาตัวของเราโคตร save อ่ะโคตร save อ่ะจริงๆ จริง เออจบเกมนะครับ ฝ่ายเราชนะนะครับผม ถือว่าเป็นเกมที่แบบว่าเออสนุกใช้ได้นะเออเหมาะกับการแบบว่าเล่นฆ่าเวลานะครับ อ่ะยังไงต่อ อ๋อ น่าจะรอรอบถัดไปนะครับ ตอนนี้ทีมนึงมันเหลือกันอยู่สองคนแล้วนะ เออ คือโกทีมเราคือแบบเซฟโคตรดีอะ <laughs> เซฟดีจัดอะชื่นชื่นชมเลย เฮ้ย ยิง ยิง อืม ยิง โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ชนเสา ดวงดีไป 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 อืม ดวงดีไปนะ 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 โอ้ย เฮ้ย มันจะปีนเสาโกเพื่ออะไรช่วยก่อน <laughs> ว่าน้องคนเรา ชิวยันไหนเนี่ย เออ เอ้ย โอ้โห เอายันได้ <sighs> จีจี เออ ไม่นะ ยับเยินเลยกู ยับเยิน อืม ขอคืน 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 เย้ โอ้ มามา อืม เฮ้ย ไม่นะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ตายเลย เคลียร์ออกไปก่อน อืม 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 เอ้ย โอ้โห เฮ้ย เออ นั่นแหละ โอ้โหตีไม่ไม่ไป เฮ้ย อืม เฮ้ย ระเบิด เฮ้ย โอ้ จุกหลบระเบิด คือลูกระเบิดมันมีเตะกันได้นะ เหมือนกันลูกฟุตบอล โคตรเกรียนจัดอะ อืม โอ้ย ชนเสา เตะซ้ำอีกทีนึง เรียบร้อย โอ้ เชี่ย สองคนก็เอาอยู่อะบอกเลย อืม ยิง เฮ้ย เฮ้ย เข้า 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 เฮ้ย ไม่เข้า ไม่เข้า ไม่ไม่เข้าวะ โอ้ย เปลืองแรงเลยใช่ไหม เออ เยี่ยม โอเค นั่นแหละ ต้องเข้า ต้องเข้า เรียบร้อย เอ๊ะ โอ้ อืม อืมเฮ้ย เฮ้ยเจียออกกันเจียม โอ้โหเจ้าตัวไฟ เฮ้ย โอ้ มึงก็ไปดูเดินลูกทีมก่อน โอ้ my god เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้มันไหลเข้าอ่ะ อืม อืม เรียบร้อยอ่ะโหทีมทีมเราชนะครับจีจีวู้ จีจีจี เย้ ชนะนะครับผม โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัดจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากเล่นแบบนี้นะครับผมจะแปะลิงก์ใต้คลิปไว้ให้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ